ไอกินเหรอ
มันมาเล่าให้กูฟังว่าเนี่ยระหว่างที่มันขับรถจากพังงาเข้าภูเก็ตอะสักประมาณช่วงตีห้าได้มั้งมันอะไปเจอลุงคนนึงยืนอยู่ข้างถนนซึ่งมันเปี่ยวมากและมืดมากไงแล้วก็ในมือลุงอะเขาก็ถือข้าวกับถือถุงแกงคือลักษณะแต่งตัวดีมากเหมือนกับว่าลืมอะหลงลืมกลับบ้านไม่ถูกอะไรประมาณนั้นอะ
อืม เออเออ อืม อ๋อ อืมอืม เออ อืม อ๋อเออเออ
มันก็เลยกังวลใช่ไหมก็เอาลุงอะขึ้นรถแล้วก็ขับรถพาไปที่สถานีตำรวจ
อืม อืมใจบุญนั่นนะ
พอไปถึงสถานีตำรวจก็คิดว่าเออตำรวจจะได้ช่วยช่วยกันหาบ้านลุงแล้วก็หาญาติลุงอะไรแบบนี้อะเนาะแล้วก็ก่อนที่มันจะออกจากโรงพักมันก็ยื่นเงินให้ลุงไปจำนวนนึงแล้วก็บอกลุงว่าเออผมมาเต็มใจให้ลุงนะครับเงินเนี้ยลุงก็เอาไว้ใช้แล้วก็บอกตำรวจไปเลยนะครับว่าบ้านลุงอยู่ที่ไหนญาติเป็นใครอะไรแบบนี้ครับลุงก็น้ำตาไหลพรากเลยเนาะมองมาที่มันแล้วพูดกับมันว่า
อืม เออ อืม โอ้ อืมอืม โอ้ ตื้นตันเนาะ
บ้านกูก็ตรงที่อยู่ตรงที่มึงอะ ดึงกูขึ้นรถนั่นแหละ
อ้าว
กูอะกำลังรอพระใส่บาตรอยู่
เฮ้ย